สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกแปด นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้มีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองณวันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกแปด ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อที่ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท สิบหก สตางค์ เช้านี้ราคาทองมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนสปอตโกมีการปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามหกสี่สามจุดเจ็ดสามห้า ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามหกสี่สามจุดศูนย์ แปดห้า มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่เก้า มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทอง ครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ